กิจมันโตแล้วนะแม่จะห่วงอะไรนักหนา ถ้าแม่จะพูดอย่างนี้ก็แล้วแต่แม่เลยแล้วกัน
คุยอะไรกับแม่เหรอ ทำไมดูหงุดหงิดจัง
ก็แม่สิขอให้กิจมาอยู่บ้านเราชั่วคราวพี่ปฏิเสธไปแล้วแต่แม่ก็ไม่ยอม
กิจ น้องชายที่พี่บอกว่าไม่ชอบหน้าเหรอ แล้วทำไมต้องมาอยู่กับเราด้วยอ่ะ
ก็มันตกงานไม่มีที่ไปแม่ก็เลยยัดเยียดให้มาอยู่กับพี่
โอ๊ย แม่พี่นี่เอาแต่ใจจัง พี่เองก็น่าจะใจแข็งกับแม่หน่อยนะ
แล้วพี่ทำอะไรได้อ่ะแม่ไม่อยู่ก็หาว่าใจดำอีกฟ้าก็ทนหน่อยแล้วกันนะ
โอ๊ยทำไงได้ แล้วเขาจะมาเมื่อไหร่
พรุ่งนี้อะสิ
พรุ่งนี้ มันเร็วไปป่ะ นี่บ้านเรานะ อยากมาเมื่อไหร่ก็มาได้อย่างนั้นน่ะเหรอ
เอาน่าเดี๋ยวพี่จะหาทางให้ออกจากบ้านเร็วๆแล้วกัน
สวัสดีครับพี่ฟ้า พี่ท็อปล่ะครับ
พี่ท็อปเขาออกไปทำงานแล้ว เธอจะมาตอนไหนก็น่าจะโทรมาบอกก่อน เสียเวลาฉันต้องมานั่งรอ จะไปไหนก็ไม่ได้ ปิดประตูด้วยสิ เรื่องแค่นี้ต้องให้บอกหรือไง
ครับพี่
ห้องของเธออยู่ใต้บันไดนะ ส่วนห้องน้ำก็ใช้ข้างล่างเนี่ยแหละ จะได้ไม่ต้องขึ้นไปจุนจ้านข้างบน จัดการเอาเองแล้วกัน
สวัสดีครับแม่
เป็นไงบ้างกฤษถึงบ้านพี่แล้วใช่ไหมลูก
ถึงแล้วครับ แต่พี่ท็อปไปทำงานยังไม่กลับมาเลยครับแม่ เจอแต่พี่ฟ้าครับ
ฟ้าก็เป็นแม่บ้าน อยู่บ้านก็ช่วยเขาทำงานบ้านนะลูกนะ
ครับแม่ แต่คิดว่าจะรีบหางานทำอะครับ จะได้ไม่ต้องไปรบกวนพี่เขานาน
แม่ก็บอกแล้วไงว่าให้กลับมาอยู่บ้าน มาช่วยแม่ทำสวนทำไร่ก็ได้นี่ลูก
ครับแม่ กิจไม่อยากกลับไปรบกวนแม่แล้วอะครับ กิจอยากจะลองหางานทำดูก่อน คิดแล้วมันน่าเสียดาย ถ้าตอนนั้นกิจเชื่อแม่กลับไปเรียนมหาลัยให้จบ ป่านนี้ก็คงไม่ลำบากแล้วครับ
ไม่คิดมากนะลูก ถ้าเราขยัน ยังไงก็หางานทำได้อยู่แล้ว นี่ก็เย็นแล้วอ่ะ หาข้าวหาปลากินเถอะลูก เดี๋ยวแม่ต้องไปหาข้าวให้พ่อก่อนนะ
ครับแม่ เดี๋ยวไว้กิจโทรหาแม่ใหม่นะ พี่ฟ้าครับ ผมขอรหัส Wi-Fi ได้ไหมครับ
จะเอาไปเล่นเกมหรือไง
ผมเลิกเล่นเกมตั้งนานแล้วนะครับพี่ ผมแค่จะเอามาหางานอ่ะ
เดี๋ยวฉันกดให้เอง ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจัง
พี่ประชุมเสร็จเร็วอ่ะ
ฟ้ายังจัดโต๊ะอาหารไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไร
รอแป๊บนะ
สวัสดีครับพี่ท็อป
พี่หิวมากเลยอ่ะไม่ทำงานเหนื่อยมาก
งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ พี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนสิ นี่กิจไปนั่งที่อื่นก่อนได้ไหมอ่ะ พวกพี่จะกินข้าวกัน
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดนะ
เราไม่ได้อยู่บ้านกันสองคนแล้วนะ จะวางอะไรก็ระวังหน่อย
อ้าว แบงค์พันมันหายไปไหนอ่ะ พี่เก็บไป2 ใบนั้นอันเนี้ย
ลองคิดดูดีๆ พี่เอาไปใช้อะไรหรือเปล่า
ก็ไม่นะ
เมื่อกี้ฉันยุ่งๆอยู่ แต่เห็นน้องพี่เดินมาแถวโต๊ะที่วางของไว้ ฉันก็เลยรีบหยิบมาให้
ช่างมันเถอะ
สวัสดีครับ
พัสดุของคุณฟ้าครับมีเก็บเงินปลายทาง650นะครับ
ตอนนี้พี่เขาไม่อยู่บ้านนะครับ
อ้าวเหรอครับงั้นน้องช่วยจ่ายให้พี่ก่อนได้ไหมอ่ะพี่จะได้ไม่ต้องวนมาอีกรอบนึง
ก็ได้ครับโอนได้ไหมครับพี่
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเป็นสแกนเลยนะ
ได้ครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อ้าวพี่ฟ้า ผมคิดว่าพี่ไม่อยู่ มีของมาส่งอ่ะเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เดี๋ยวสิพี่ เมื่อกี้ผมจ่ายเงินให้ไปก่อนนะครับ
ของไม่กี่ร้อยออกให้ก่อนไม่ได้เหรอ ที่มาอยู่บ้านฉันเคยคิดเงินสักบาทไหม นี่จะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ไม่เห็นน้องพี่ออกไปหางานทำเลย
อย่างมันจะไปทำอะไรได้เรียนก็ไม่จบประวัติก็ไม่ดีที่ไหนเขาจะไปรับ
ฉันน่ะต้องออกไปนอกบ้านทุกวันเพราะไม่อยากอยู่กับน้องชายพี่อะ
อดทนหน่อยนะพี่รู้ว่าฟ้าอึดอัด
แหวนพี่หายไปไหนอะ
ฟ้าเห็นแหวนพี่ไหมพี่จำได้ว่าพี่ถอดไปในห้องน้ำเมื่อคืนน่ะ
ตั้งแต่เมื่อคืนฟ้าก็ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำชั้นล่างเลยนะ ลองหาดูดีๆก่อนสิ ไปถอดลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า
พี่จำได้ว่าพี่ถอดไปข้างล่างนี่แหละ กิจ แกแหวนของพี่ปะมีแกเดียวที่ห้องน้ำข้างล่างเนี้ย
ผมไม่เห็นอะไรนะพี่
แกแน่ใจนะ พี่ถอดไว้พี่จำได้ แล้วอยู่ๆแหวนมันจะหายได้ไง
พี่จะโทษว่าผมเอาไปเหรอ
ก็มันมีแต่แกคนเดียวเท่านั้นแหละไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครเอาคืนแบบนี้เลย
อยู่ๆก็มากล่าวหากันพี่มีหลักฐานหรือเปล่าแหวนพี่เป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลย
แกเป็นสันดานขี้ขโมยไงไม่ใช่แกเหรอที่ขโมยเงินฉันซื้อยา
แล้วมันเมื่อก่อนตอนนี้ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว
ตั้งแต่แกมาเดี๋ยวเงินหายเดี๋ยวของหายแกจะคิดว่าหมามันฆ่าไปหรือไง
ไม่ใช่หมาตรงนี้แล้วกัน
โอ๊ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อน กีดกลับเข้าห้องไปก่อนไป พี่ใจเย็นๆเราไม่มีหลักฐานจะไปกล่าวหาเขาได้ยังไง
ต้องติดกล้องรอบบ้านก่อนหรือไงถึงจะมีหลักฐานอะ สันดานขโมย เอาแม่สวัสดีครับจะมาทำไมไม่บอกก่อนล่ะครับจะได้ไปรับ
แม่ก็เคยมาแล้วนั่งแท็กซี่แป๊บเดียวไม่ต้องรอให้ลูกไปรับหรอก
มาแม่ผมช่วย
จ้ะ
เข้าบ้านหน่อยครับ
จ้ะ
นั่งก่อนแม่
จ้ะ
ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ของโปรดลูกไง แล้วกิจกับฟ้าไม่อยู่เหรอลูก
ฟ้าไปทำธุระข้างนอกครับแม่ส่วนไอ้กิจมันหายหัวไปไหนแต่เช้าก็ไม่รู้
ที่แม่มาเนี่ยก็จะมาดูว่าอยู่กันยังไง เห็นน้องบอกว่าท็อปไม่ค่อยพอใจที่น้องย้ายมาอยู่ด้วย แม่ได้ยินแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันไปนะลูก ยังไงก็พี่น้องกันนะลูกนะ
ครับแม่ มันไม่มีหรอกครับ ผมเตรียมของขวัญวันเกิดไว้ให้แม่ด้วยนะเดี๋ยวผมเอามาให้
เอ้าแม่
กลับมาแล้วเหรอลูก
ใช่ครับแม่
ไอ้กิจ
อะไรกันเนี่ยท็อปทำน้องทำไม
ก็มันขโมยทองผมไงแม่
ขโมยอะไรอีกอ่ะ ของหายกี่ทีก็โทษแต่ผม
รอบก่อนก็เงินกับแหวนแล้วที่สร้อยยัดเก็บเงินซื้อให้แม่แกนี่สันดานไม่เคยเปลี่ยนเลย
ก็ผมบอกว่าไม่ได้เอาไปไง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
งานแกก็ไม่ได้ทำแล้วแกเอาเงินจากไหนไปซื้อของเยอะแยะแบบนั้นนอกจากขโมยของฉันไปอ่ะ
นี่มันเงินที่ผมทำงานได้มาผมเพิ่งได้งานออนไลน์เขาให้ทำที่บ้านได้ถึงจะได้เงินไม่เยอะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปขโมยของใครส่วนไอ้ข้าวของพวกนี้ผมก็ซื้อมาไว้ใช้ด้วยกันที่บ้านนี่แหละหรือจะหาว่ามาอยู่กันฟรี
ใจเย็นๆนะลูกทำไมท็อปถึงคิดน้องไปล่ะ
ถ้าไม่ใช่มันแล้วใครจะเอาไป แม่รู้ไหมตั้งแต่มันมาอยู่อ่ะของหายไปกี่อย่างแล้ว
บ้านนี้ไม่ได้มีแค่ผมกับพี่ปะ
นี่จะมาโทษว่าฉันเป็นคนขโมยเหรอ
ยังไม่ได้พูดอะไรถึงพี่เลยนะ
แม่นี่ก็เข้าข้างกิจตลอดเลย อะไรหายอีกอะ
อ้าวแม่ ไปตักบาตรทำไมไม่ปลุกกิจด้วยล่ะครับ
เมื่อคืนไม่เห็นกิจนอนดึกนะลูกก็เลยไม่อยากปลุก
แล้วเมื่อคืนแม่หลับสบายดีไหมครับ
ก็ดีอยู่นะแต่คืนนี้แม่ว่าจะลงมานอนห้องกิจดีกว่าขึ้นลงบันไดบ่อยๆอ่ะแม่ปวดหลัง
ได้ครับแม่ไปเราเข้าบ้านกัน
อ้าวฟ้า ท็อปยังไม่ตื่นอีกเหรอไปตามท็อปมากินข้าวไปเดี๋ยวมื้อเช้าแม่ทำให้เอง
ไม่ต้องหรอกค่ะ ของท็อปฟ้าเตรียมไว้แล้ว แม่ไปกินกับกิจเถอะ
โอเคจ้ะ
มีพัสดุมาส่งครับ
แป๊บนะคะ
ป้าแม่เข้าบ้านกัน
นี่แกยังกล้าอยู่ในบ้านฉันอีกเหรอ
พี่พูดอะไรก็เกรงใจแม่บ้างไม่เห็นเหรอว่าแม่นั่งอยู่ตรงนี้
ท็อปใจเย็นๆนะลูกเช้าๆอย่างหงุดหงิดนะ
ทำไม แม่อยู่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอแม่จะได้รู้ไงว่าลูกรักแม่สันดานเป็นไง
แม่ครับเราไปกินข้าวข้างนอกกันดีกว่าไหมครับหน้าปากซอยมีร้านโจ๊กอร่อยๆอยู่นะครับแม่จะเก็บพาแม่เบงครับ
แกจะไปไหนเรื่องวันจะเคลียร์กันไม่จบเลยนะ
ก็บอกว่าไม่ได้เอาไปก็ไม่ได้เอาไปดิ
ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใครเอาคืนมาแล้วฉันจะไปแจ้งตำรวจ
ต้องให้พูดอีกกี่ทีต้องให้สาบานไหมว่าไม่ได้เอาไป
นี่ยังทะเลาะกันไม่หยุดอีกเหรอ ตั้งแต่น้องพี่มาอยู่ที่นี่ บ้านเราก็ไม่สงบเลยนะ
เมื่อวานที่พี่ยังไม่ได้บอกเรื่องของที่หายอ่ะ ก็สร้อยทองของแม่พี่ที่พี่ไปซื้อกับฟ้าไง
ตายจริง ทองตั้งหลายบาทเลยนะ นี่อย่าบอกนะว่ากิจเป็นคนเอาไปอ่ะ
ก็ถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใคร
พูดส่งเดชไปได้เก็บไม่ดีเองหรือเปล่ามันถึงหาย
นั่นสิท็อปเก็บไว้ไหนลูก
เขาก็เก็บไว้บนห้องอะแม่
ผมไม่เคยไปยุ่งของอะไรของพี่เลย บางทีพี่ลองถามคนใกล้ตัวของพี่ดีกว่าไหม
แกจะบอกว่าฟ้าเป็นคนเอาไปหรือไง
ไม่รู้แหละ ที่บ้านก็มีอยู่กันแค่นี้ ถ้าพี่ไม่ได้เอาไป ผมก็ไม่ได้เอาไป เมื่อกี้จะถามแฟนพี่บ้างเหรอ
นี่อย่ามากล่าวหาฉันนะ
ท็อป ทองที่รู้ว่าหายไปอ่ะมันหนัก2 บาทใช่หรือเปล่า
ใช่แม่ แล้วแม่รู้ได้ไงอ่ะ
แม่ว่าของที่หายไปไม่น่าจะใช่ฝีมือกิจนะลูก
ตอบพี่มา ฟ้าเอาทองไปใช่ไหม ตอบมาเดี๋ยวนี้
ใช่ ฟ้าทำเองแหละ แต่ฟ้าจำเป็นจริงๆนะ
จำเป็นอะไร เอาไปซื้อของเหรอ เห็นชอบสั่งมาจัง บางทีก็เนียนให้กิจจ่าย แถมไม่คืนเงินด้วย
ทำไมฟ้าต้องใส่ความคนอื่นแบบนี้ด้วย
ฟ้า บอกพี่มาว่าฟ้าเอาเงินไปทำอะไร
คือฟ้าไปเล่นแชร์กับเพื่อน พวกนั้นมันยุให้เป็นเท้า แล้วมันก็โกงเงินไป ปล่อยให้ฟ้าต้องใช้หนี้คนเดียว ฟ้าไม่รู้จะหาเงินจากไหน ก็เลยต้องขโมยของไปจำนำฟ้าไม่ได้เจตนาจะเอาไปจริงๆนะ คิดว่าถ้ามีจะไปไถ่คืนให้
งั้นของที่หายไปทั้งหมด ก็ฝีมือฟ้าหมดเลยใช่ไหม
ใช่
ผมเข้ามาบ้านถูกจังหวะจริงๆสินะ
พี่ ฟ้าขอโทษ อย่าโกรธฟ้าเลยนะ
ไปขอโทษกิจกับแม่พี่นนท์
หนูขอโทษค่ะแม่ พี่ขอโทษนะกิต
ฟ้าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
กิจพี่ขอโทษนะ ที่เข้าใจแกผิด
ถึงผมจะเคยทำไม่ดีมาก่อน แต่ตอนนี้ผมคิดได้แล้ว และผมไม่คิดจะกลับไปทำแบบนั้นอีก ตอนนี้กินหางานประจำได้แล้วนะแม่ ต่อไปก็คงไม่ต้องไปรบกวนใครอีก
แกอยู่ที่นี่ต่อก่อนก็ได้นะ ไว้อะไรลงตัวค่อยไปก็ได้ จะได้ประหยัดด้วย
ไม่อะพี่ ผมอยากกลับไปอยู่กับแม่ พอดีว่างานผมมาทำที่ไหนก็ได้ อีกอย่างผมอยากกลับไปดูแลแม่ด้วย
งั้นพรุ่งนี้เรากลับบ้านกันนะ ส่วนเรื่องของท็อปท็อปจัดการเองนะลูก